สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการใช้งานโปรแกรม Z COORD นะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Topcon ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ GM50 นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Z COORD นะคะ จะเป็นโปรแกรมไว้ใช้สำหรับงานหาค่าระดับนะคะ หรือว่างานหาระดับค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานกันค่ะ กดที่ปุ่มเลข 7 นะคะ เมนู จากนั้นกด F4 ค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ กดเข้าที่ F2 ค่ะ โปรแกรม ค่ะ โปรแกรม Z COORD จะอยู่ในปุ่ม F3 นะคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะให้เราทำการเลือกนะคะ ว่าเราต้องการใช้งานแบบไหน Use File นะคะ จะเป็นการนำไฟล์งานเก่าที่มีอยู่ในตัวกล้องนะคะ ขึ้นมาใช้งาน หรือว่า Don't Use นะคะ ก็จะเป็นการป้อนค่าเข้าไปใหม่นะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็จะแนะนำแบบที่ 2 นะคะ Don't Use ค่ะ กดเข้าที่ F2 ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ข้อมูลค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องก่อนนะคะ กด F1 ค่ะ ค่ะ เราจะกำหนดค่า n นะคะ ให้เป็น 100 ค่ะ ค่ะ ส่วนค่า e นะคะ เป็น 100.610 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ enter นะคะ แล้วก็ค่า z นะคะ ยังไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ จากนั้นก็กด enter ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ความสูงของตัวกล้องนะคะ เราจะทำการวัดจากหัวหมุดนะคะ จนถึงแกนกล้องนะคะ ส่วนแกนกล้องนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างตัวกล้องนะคะ ตรง เส้นตัวนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ทำการวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใส่ค่ะ เป็นค่าอยู่ที่ 1.385 นะคะ จากนั้นกด enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดเข้าที่ F2 นะคะ เพื่อที่เราจะใส่ค่าพิกัดของจุดที่เราจะทำการวัดนะคะ ค่ะ ค่า n นะคะกำหนดให้เป็น 105 นะคะ .491 ค่ะ แล้วก็ enter ค่า e เป็น 100.610 ค่ะ แล้วก็ enter ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะให้เราใส่ความสูงของตัวเป้านะคะ เราก็จะทำการวัดจากหัวหมุดจนถึงแกนของปริซึมนะคะ แล้วก็วัดไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ 1.355 เมตรนะคะ จากนั้นกด enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ค่ะ เมื่อตัวกล้องตรงกับเป้าปริซึมแล้วนะคะ กด F1 ค่ะ Meet ค่ะ จากนั้นตัวกล้องจะคำนวณเป็นค่าระยะราบกับค่าระยะดิ่งออกมาให้ก่อนนะคะ จากนั้นให้เรากดเข้าที่ F4 ค่ะ Cal ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องจะคำนวณค่าระดับออกมาให้นะคะ ดูที่ค่า Z ค่ะ จะอยู่ที่ -0.03 เมตรนะคะ ค่ะ เราสามารถกดเซตค่า Z นะคะ เพื่อไปใช้ในโปรแกรม Layout หรือว่าโปรแกรม Data Collect ได้นะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นค่าพิกัด Z ของจุดตั้งกล้องค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวกล้องจะถามว่าเราต้องการจะเซตค่ามุมอะซิมุตของ backsight ด้วย หรือเปล่านะคะ อันนี้เราจะตอบ no หรือว่า yes ก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Z COORD ในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon GM55 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 153,000 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์ครบชุดนะคะ จะเป็นขาตั้งกล้องตัวใหญ่แบบนี้ 1 ตัวค่ะปริซึมพร้อมฐาน 1 ชุดค่ะปริซึมพร้อมโพ1 ชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะคะ ฟรี calibrate 2 ครั้งใน 1 ปีค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ และลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถนำรถนะคะ ไปจอดที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกรนด์ได้ค่ะ ค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ